สวัสดีค่ะ พบกับโบ พี วัน อีกแล้วนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะเเครื่องเล่นติดรถยนต์ Android นะคะ เป็นกระแสมาแรงมาก ลูกค้าทั้งใน YouTube ในเฟซแล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะคะ สอบถามกันมามากว่าเครื่องเล่น Android ติดรถยนต์นะคะ สามารถ MIRRORLINK กับโทรศัพท์ Android ได้ไหมนะคะ วันนี้นะคะโบมีวิธีการ แนะนำการเล่นโทรศัพท์ Android เข้ากับเครื่องเล่น Android ติดรถยนต์นะคะ ชมกันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสะท้อนหน้าจอของ Android เข้าเครื่องเล่น Android นะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปที่ Play Store ของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำการโหลดแอป Easy Connect นี่นะครับ อพอเราโหลดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อ Hotspot นี่นะครับ อพอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยเราก็เปิดแอป Easy Connect เข้ามานะครับ พอแอปจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราก็กดที่ตัวเครื่องเล่น แล้วก็ เราก็แตะได้เลยครับ ก็จะมีการสะท้อนหน้าจอ จากมือถือขึ้นเครื่องเล่นนะครับ นี่นะครับ
ค่ะจากที่ได้รับชมกันแล้วนะคะ การ MIRRORLINK แบบไร้สายกับโทรศัพท์ Android เข้ากับเครื่องเล่น Android ติดรถยนต์นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยยังไงหรือว่าต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้ พี วัน ภูเก็ตนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก นะคะ หรือแวะมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ